บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้าคนเดียวเท่านั้นที่ทรมานเจ้าได้ พอตะวันคล้อยลงผ่านหุบผาหิน เดย์ก็เก็บจานอาหารแล้วมองหน้าไนท์เป็นสัญญาณก่อนจะเดินลงไปในห้อง หลังจากนั้นเธอก็เดินตามเขาเข้าบ้านไปอย่างเงียบๆ แม่หมอเอลลี่ปลายหางตาไปอีกทาง ทำเป็นไม่สนใจ แต่ในใจแอบอมยิ้มกับนิสัยขี้เก๊กของเจ้าชายอัลฟา จะได้เมียแล้วยังทำหน้ามุ่ยอีก นางคิดแล้วก็รีบเดินกลับไปที่ห้องเพราะอยากไปเงี่ยหูฟังต่อแอบฟังในห้องนอนนางจะได้ยินชัดกว่าแอบฟังจากหน้าห้อง เดย์ยืนรออยู่หลังประตูจนกระทั่งไนท์เดินเข้ามา เขาโบกมือให้เธอไปนั่งบนเตียงแล้วจึงเดินเข้าไปหาเธอ
โอเค สามข้อ เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรให้
ร่างสูงนั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าหญิงงาม ซึ่งดูเป็นภาพที่แปลกตาอยู่ไม่น้อยสำหรับอัลฟาผู้จองหองอย่างเขา ให้ทำและไม่ให้ทำ ไนท์แก้คำพูดของเขา
ได้
เขาพยักหน้าอย่างว่าง่าย จนไนท์รู้สึกเหมือนเธอกำลังสนทนากับคนอื่นที่ไม่ใช่เดย์ ทำไมเพียงชั่วข้ามวัน เขาถึงได้เปลี่ยนแปลงได้มากขนาดนี้นะ แม้แต่เธอเองก็ยังไม่เข้าใจ ข้าไม่ต้องการให้ท่านดื่มยาสั่งรักของแม่หมอ องคชาตของอัลฟามักจะแข็งเมื่อโอเมก้าปล่อยฟีโรโมน คำขอข้อนี้เธอจึงไม่แน่ใจว่าเขาจะทำได้ไหม ทว่าเธอสังเกตหลายครั้งว่าตอนที่เขาอยู่กับพวกบันนี่เขาก็ไม่เคยได้รับสารฟีโรโมน แต่เขาก็ยังแข็งตัว ปล่อยอารมณ์เล่นกับพวกนางกระต่ายได้อย่างไม่เคอะเขิน เขาพยักหน้าตอบตกลงอย่างที่เธอคิดไว้
ได้ ข้าก็ไม่อยากใช้ยาของยายแม่มดนั่นเหมือนกัน
เสียงตะโกนดังเกินกว่าจะพูดให้เธอฟังคนเดียว เพราะเขารู้ว่าคนที่เอ่ยถึงกำลังแนบหูฟังอยู่ในห้องข้างๆ ไม่รู้สึกกระดากใจเลยหรือไงยายแม่มดเดนตาย แต่เขาเองก็ไม่สนใจเหมือนกัน เพราะใช่ว่าเขาจะไม่เคยปล่อยน้ำเชื้อต่อหน้าผู้ชมมาก่อน ครั้งนี้ก็ไม่น่าจะต่างกัน ไนท์พยักหน้าอย่างพอใจ เธอไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกภายใต้แรงกระตุ้นของยาสั่งรัก ไหนๆนี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เธอจะได้มีโอกาสได้รัก เธออยากมีสติสัมปชัญญะครบสมบูรณ์ เพื่อให้ตัวเองรู้ว่าเธอไม่ได้ถูกบังคับให้นอนกับเขา ข้อที่สอง ข้าอยากให้ท่านพูดจาอ่อนโยนกับข้า ชื่นชมข้า ไนท์ก้มหน้าเล็กๆ เมื่อเห็นแววตากลมโตของเดย์เบิกกว้าง โกหกก็ได้ ให้ท่านโกหกก็ได้ ข้าไม่ถือ เธอรีบตอบเพราะกลัวว่าเดย์จะไม่มีคำชื่นชมอะไรที่สามารถมอบให้เธอได้ เขามักจะต่อว่าเธออยู่เสมอ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกไม่ดีทุกครั้ง เธอจึงแค่อยากให้เขาไม่ต่อว่าเธอ เห็นคุณค่าของเธอบ้าง แม้จะเป็นเพียงคืนนี้คืนเดียวก็ตาม
ได้ ข้อที่สามล่ะ
เดย์ตอบรับอย่างรวดเร็ว แล้วถามคำถามต่อไป เขาคงไม่อยากให้ความหวังกับเธอมากในข้อนี้ แต่ไม่เป็นไร แค่เขาไม่ต่อว่าเธอ เธอก็พอใจแล้ว ข้าขอเก็บข้อที่สามไว้ได้ไหม เผื่อว่าวันหนึ่งข้าทำให้ท่านไม่พอใจ ข้าอาจจะใช้คำสัญญาข้อสุดท้ายนี้ <laughs> ขอให้ท่านไว้ชีวิตข้า ไนท์พูดไปหัวเราะไป ตั้งใจให้เขารู้ว่าเธอพูดเล่น แต่เขากลับตอบเธอด้วยสีหน้าจริงจัง
ข้าไม่เคยทำร้ายโอเมก้า
เขาพูดออกไปแล้วลืมว่าเขาเคยทำร้ายเธอมาก่อน เขาจึงรีบกลับคำ
เออ ข้าหมายถึง นอกจากเจ้าแล้ว ข้าไม่เคยทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้มาก่อน
เขาตอบอย่างอายๆ อายตัวเองที่เผลอทำร้ายเธอ แต่ตอนนั้นเขากำลังโมโหเลยทรมานเธอมากไปหน่อย
เอาเป็นว่า ต่อไปนี้ข้าสัญญา ว่าจะไม่ทำร้ายเจ้าอีก
ไนท์อมยิ้มไม่พูดอะไรต่อ แต่ลุกขึ้นยืนและทำท่าจะถอดเสื้อคลุมของเธอออก ถึงแม้ระบบชนชั้นที่ระบุให้โอเมก้าเป็นทาสรักของอัลฟาจะหมดไปแล้ว แต่โอเมก้าทุกคนก็ยังถูกสอนวิธีปฏิบัติตัวต่อหน้าอัลฟาอยู่ดี แม้แต่ที่สถาบันเฮอริเทจก็ยังมีวิชานี้เปิดสอนอยู่ ทว่าเมื่อไนท์ปลดผ้าพันเอวออก เดย์กลับลุกขึ้นและดึงแขนเธอไปนั่งต่อหน้าเขาบนเตียงแทน
ให้ข้าถอดให้เจ้า
แม่ของเดย์เป็นมนุษย์ธรรมดา และท่านมักจะสอนเสมอว่าการร่วมรักเป็นกิจกรรมที่ควรทำร่วมกัน มิใช่โอเมก้าสนองความใคร่ให้อัลฟาเท่านั้น ท่านเคยทำเช่นนี้ให้ใครไหม ไนท์ชวนคุยเพราะไม่อยากให้ห้องเงียบเกินไป ในขณะที่เดย์ค่อยๆเปลื้องเสื้อคลุมของเธอ จนทรวงอกเนียนปรากฏอยู่ต่อหน้าเขาอย่างช้า
ไม่เคย
ๆ เขาตอบเสียงพร่า แม้แต่กับพวกบันนี่เหรอ เธอเลิกคิ้วอย่างแปลกใจ ใครๆต่างก็รู้ฉายาเพลย์บอยของเดย์ดี เขาจะไม่เคยเปลื้องผ้าใครบ้างเลยเหรอ
ข้าไม่เคยร่วมรักกับพวกบันนี่ และไม่เคยเปลื้องผ้าใครมาก่อน
ริมฝีปากบางตอบอย่างช้าๆแต่หนักแน่น ท่านยัง virgin ไนท์ทำตาโตเกือบกลั้นหัวเราะไม่อยู่ ตอนที่เห็นเดย์หน้าแดงขึ้นมาอย่างกระทันหัน
ทำไมข้าต้องนอนกับคนที่ข้าไม่รักด้วย
เขาครางเสียงเข้มอย่างดุๆ ไม่ไม่ เธอรีบส่ายหัวแล้วหลับตาลงเพราะไม่กล้ามองหน้าเขา
อย่าเชื่อข่าวลือให้มากนัก
คำพูดของเขาเหมือนกำลังเอ็ดเธอ แต่แล้วก็จำได้ว่าเขาต้องพูดดีๆ จึงรีบปรับเสียงพูดใหม่
ข้าชอบริมฝีปากของเจ้า
เขาเอ่ยออกมา พลางก้มลงจูบพวงแก้มสีชมพู และเลื่อนลงไปที่มุมปาก ก่อนจะแทรกปลายลิ้นเข้าหาเธอ คงเป็นคำโกหกสินะ ไนท์คิด แต่เธอก็ยังอยากได้ยินอยู่ดี มันทำให้เธอรู้สึกว่าเธอได้รับความรักจากเขา ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่เจ้าสาวคืนเดียวก็ตาม มีอะไรในร่างข้าที่ท่านชอบอีกไหม เธอกระซิบถามเขาเบาๆ ตอนที่เขาถอนริมฝีปากออก
ทุกอย่าง
เขาตอบช้าๆ
กลิ่นตัวของเจ้าหอมมาก หอมจนทุกครั้งที่ข้าเข้าใกล้เจ้า ข้าจะพยายามสูดลมหายใจเก็บเข้าปอดไว้ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่เจ้าจะเดินหนีไป